สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำสุรินทร์ดัมซิ่งดินด่วน เออ ตอนนี้ก็ เก็บงานหลวงเรียบร้อยครับที่บ้านติม เตรียมย้ายกลับบ้านครับนี่เทรลเลอร์พร้อมแล้ว อันนี้สอพัฒนาสองครับ ตามหลังด้วยสอพัฒนาหนึ่ง โอ้มีมิชลินด้วย แหมรุ่นใหม่อะ ออกมาก็เก็บทางให้เรียบร้อยครับ น่าจะไปลงงานที่ประโคนชัยนะครับงาน งานหลวงเหมือนกัน นะครับคิวยี่สิบบาท หรือเปล่าไม่แน่ใจ ยังไงยังไง ขึ้นเลยไหม ยังไม่ขึ้น ถอนก่อนใช่ไหม ต้องถอนก่อน
เดี๋ยว
<laughs>
ได้ไปจอดโกดังก่อนใช่ไหม
ไปโรงงานไหนต่อ ฮะคริส โรงงานไหนต่อ จระเข้มาก มีจระเข้ไหม ไปไม่เห็นมีจระเข้สักตัว เออเดินขึ้นไหมเดินขึ้นพร้อมกันไหมคอยเทเลอร์มา <laughs> เออเดี๋ยวบันไดเขาก็หักเด้อออส เดี๋ยวพาไปดูรถเสียบอยหน่อยดินติดเต็มครับ แสดงว่าวิ่งแบบไม่ได้แซะทั้งวันใช่ไหม นี่ทอทง กระบะทอทงนี่ทะลุแล้ว นี่ ทะลุเรียบร้อยข้างๆก็ผุเรียบร้อย แซะจนเหนื่อยเลยแหละแบบนี้ ถ้าจอแป๊บเดียวเสร็จ ยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนเขาเลยเนี่ย เบิกไปเท่าไหร่แล้ว สามพัน สองพัน ดูครับ จานรถเนี่ยไม่ยอมให้ขึ้นเลย
ว่าที่สองเลย ที่สองเลย
เออ สกัดดาวรุ่งครับไม่ให้ จานก๊อปไปก่อน ทักษะมาได้ไงไม่รู้ใครไปรับมา
นั่งรถตู้มาครับ
ทักษะ ฮะ
นั่งรถตู้มาจากตราด
นั่งรถตู้มา โอ้
เล่นบอก
<laughs>
เล่น มันบอลดิ
เสียเครสไม่ได้ขับหรอกมันเปิดยากประตูคันนี้น่ะ มีแต่เจ้าของเขาเปิดได้
เริ่มเจ็บผ้า
กลับบ้านกันกลับบ้านกัน โอ้เดินขึ้นสบายสบายครับ สวัสดีครับพี่สวิตศรีนาครับโอ้ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ครับเนี่ย ถือสองกล้องเลย โอ้ใช้ระบบอะไรนี่ ฮะ
ยกไม่ได้มัน เอา
เพิ่งมา
เน่
เด็กออยเลอร์ไม่ได้เรื่องเลยว่ะไอ้ทักษะนะ
พามาเลย มันต้องใช้สองมือ
<laughs> พามาทำไมทักษะนะ
สาวบ้านไหนครับ
พับบันไดเร็วมากโอ้
โอ้ โอ้ย
พับเร็วโพด โอ้
จาน นั่นเฉย
นี่ต้องมัดโซ่ไว้ครับ กันร่วง
วัดไหนนี่ ลูกศิษย์วัดไหน
ไปดูทางนู้นมั่งครับ ทางนู้นก็ขึ้นแล้ว ทางนู้นจะเป็นท้ายลาด ไม่มีไอ้ไม่มีอะไรไม่มีบันได ไม่ชัด เอ่ออยากชัดต้องไปดูคลิปครับนี่ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ไม่ชัดจริงๆด้วย น่าจะสัญญาณต่ำ โตโตเอา ฝากหน่อยเร็ว
อะไรสองสามรอบเอาเลยตามสบาย
โอ
ตามส้บาย
เอาทักษะถือหน่อยเร็ว
คิดถึง
เร็ว
โอ้ยสบายแล้ว นะจอดแล้วนะ แหม จอดแล้วนะ
เอาโตถือหน่อยเร็ว
ใส่
ของเสียตินนี่ ไลฟ์สดเอา อยู่กับตาโอเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชายยูทูบครับก็
อยู่กับโอ
อยู่กับโอลั่นทุ่งนะครับไม่ใช่
อืมลันทุง เรียบร้อยดีครับ
ไอ้ก็ไปบ่าย
เว้ย
มาเป่าขาให้ตัวโอเป่าขาก่อนนะครับ
อันนี้จานก๊อฟครับ
โน่นโน่นขี่ขี่ไปนู่นก่อน ก็ให้ไปนู่นก่อนนี่เห็นไหมนี่เขาบอกมานี่
เขาว่าให้ไปลำลำก่อนสามรอบ
ให้ไปนู่นก่อน
แก้บนก่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมอ้อมสระก่อน
แก้บนก่อน
เขาว่าให้ลำสามรอบเลยขอให้มันผ่าน
ไปแก้บนก่อน
เออไปทำขี่มอเตอร์ไซค์วนสามรอบก่อน
ไปเดี๋ยวมืด แยกย้ายครับ มืดไปก็อันตรายครับ โอ้โหสายควัน ไปยกล้อแข่งกันก่อน โอ้ใส่บางฝุ่นมาใหม่เงามาก สงสัยจะแข่งกันหรือเปล่า ไป บายบายบ้านติมครับ อู้ ฮู้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบ่อใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ได้คันไหนเนี่ยเอาคันไหนนี่